LAZBOY เลี้ยงขอบคุณพันธมิตร พร้อมงานฉลองเปิดแกลเลอรี่ใหม่ที่ปิ่นเกล้า ทิชาตูนร่วมแสดงความยินดี การผนึกกำลังครั้งสำคัญที่ทำให้เกิด LAZBOY เฟอร์นิเจอร์ flagship แกลเลอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย บนถนนลาดพร้าวเมื่อปลายปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมาตลอด LAZBOY นำทัพโดยคุณวิภาเกษตรสุวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโกบิทเวนเจอร์จำกัด จึงจัดงานเลี้ยงขอบคุณพันธมิตรทั้ง หก ได้แก่ บี อี ซี Cinemania Excel Renform Mogen Sunniture และ Lazy Cafe พร้อมกับการฉลอง LAZBOY เฟอร์นิเจอร์แกลเลอรี่แกลเลอรี่ใหม่สาขาปิ่นเกล้าที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน มีนักแสดงสาวทิชา พัชรวรรณวาลักชิต ควงคู่มากับคุณตูน ทัชพลชุมดวง หรือว่าตูน เอ เอฟ พร้อมด้วยลูกสาวน้องธิดามาร่วมแสดงความยินดี ในงานเลี้ยงขอบคุณพันธมิตรและฉลองเปิดสาขาปิ่นเกล้านี้ นอกจากจะได้รับเกียรติจากนายฤทธิ์ธีระโกเมน ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทมหาชนจำกัด เอ็ม เค Restaurant Group มหาชน มาเผยถึงการปรับตัววิธีการดำเนินธุรกิจและการให้บริการท่ามกลางผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ในหัวข้อ Service and Beyond และยังมีมินิคอนเสิร์ตจากวงดนตรี ETC
จริงๆแล้วเราเปิดมาเป็นสาขาที่ สิบเอ็ด นะคะสำหรับ LAZBOY Furniture Gallery นะคะที่ปิ่นเกล้าแห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เพื่อต้อนรับให้กับลูกค้าบริการให้กับลูกค้าที่อยู่ย่านฝั่งธนทั้งหมดนะคะ ก็ยินดีมากนะครับกับพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะคะ ที่จะต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ และที่สำคัญสุดงานในวันนี้เราได้จัดเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับพันธมิตรนะคะ ที่ได้ร่วมกับเราในการทำแกลเลอรี่ LAZBOY Furniture Flagship Gallery นะคะ ที่ลาดพร้าวนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งผ่านมา สอง ปีเราก็ได้มาจัดกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะ
อืม ครับ ครับ
พันธมิตรโอ้เรามีทั้งหมดหก
อา
เจ้าเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ บี ซี นะคะ ที่ทำไฟสวยๆให้กับแกลเลอรี่เรานะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Sunniture Sunniture เป็นเฟอร์นิเจอร์ outdoor นะคะที่สวยงามมาก
ครับ
มีทั้งบนดาดฟ้าแล้วก็ Lazy
Lazy Cafe ใช่ครับ
Cafe ของเรานะคะก็จะมี Sunniture ให้บริการอยู่นะคะทั้งร่มทั้งหมอนโซฟา
อา
outdoor ทั้งหมดนะคะ
ใช่
ตามมาด้วย Cinemania นะคะภายใต้
อืม
Lazy Theater นะคะ cross กับ
อา
Cinemania ซึ่ง Cinemania ก็เป็นผู้แทนจำหน่ายนะคะ ของผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงนะคะ ชั้นนำระดับ High End ทั้งนั้นนะคะก็มาร่วมกับเรา
ครับ ใช่
และ บุคคล
ห้องน้ำ
ที่สำคัญถูกต้องห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือโดยโมเกนนะคะ โมเกนก็จัดห้องน้ำสวยๆให้กับเรานะคะ ทั้งที่ ลาดพร้าวรวมถึงที่ปิ่นเกล้านี้ด้วย
ครับ
ค่ะและ
ระบบส่องสว่างไปยัง
และถูกต้องท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะคะ
อ่า
ก็คงเป็นเรื่องของ Excellence Form นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของเรานะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ที่ทำมานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ มาที่ปิ่นเกล้าก็เปิดเต็มที่เลยนะคะ ชั้น สาม พร้อมที่ให้บริการต้อนรับกับลูกค้าย่านฝั่งธนทุกท่านเลยค่ะ
ก็ <laughs> ก็มาร่วมแสดงความยินดีเอ่อความยินดีด้วยนะครับ ก็คือปกติส่วนตัวก็ใช้เก้าอี้ LAZBOY อยู่แล้วที่บ้านนะครับ ก็คือภรรยาเนี่ยทิชาเนี่ยก็ใช้ตั้งแต่ตอนที่ยังท้องโตอยู่เลยนะครับ เพราะว่าก็ที่จริงก็คือเหมาะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับใช้จนกระทั่งเนี่ยครับน้องตัวเล็กออกมาแล้วตัวนี้ก็ยังก็ยังใช้กันอยู่นะครับ แล้วคือตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าผู้ใช้หลักๆ ก็คือน้องธิดานะครับ ชอบมากเลยครับ ผมก็ยินดีด้วยจริง ๆ เลยครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
น้องตูนน้องทิชาค่ะ
ครับผม อืม
อ่า ก็จริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับก็มาในฐานะของ partner ของ LAZBOY นะครับก็ร่วมกันสร้าง Lazy Cafe แห่งแรกที่เรามีความตั้งใจว่าเราอยากให้คนมาสัมผัสกับเครื่องดื่มหลักสิบแต่เก้าอี้หลักแสน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ยังคงเป็นคาเฟ่ที่เดียวที่ผมเชื่อว่ามูลค่าเก้าอี้ทั้งร้านเนี่ยสามารถทำได้อีกหลายคาเฟ่เลยทีเดียว <laughs> นะครับก็ยังเรียนเชิญไปสัมผัสกันได้ไม่ว่าจะเป็นที่ flagship ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับหรือว่าที่ใหม่ตรงเนี้ยปิ่นเกล้าเองนะครับก็มี Lazy Cafe อีกที่หนึ่งก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมแต่ว่าจะมีความแตกต่างนะครับ character ของที่ฝั่งลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ยก็จะเป็นความสีสันที่หลากหลายนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยจะคุมโทนเป็นมินิมอลนะฮะโทนสีขาวสีเทานะครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็แวะมาสัมผัสได้แต่ที่แน่นอนก็คือว่า คุณจะได้ใช้เวลานานๆบนเก้าอี้ LAZBOY ที่คุณยังไม่ได้ซื้อเนี่ย
สมกับที่เรา
แบบไม่เขิน
สมกับที่เราบอกว่า Lazy Cafe where coffee meets comfort เป็นที่ที่เมื่อกาแฟมาเจอกับความสบายนะคะมันคงไม่น่าพลาดนะคะ
ตา ถูกต้อง
มีโอกาสเรียนเชิญทั้งที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบแปด
ใช
แล้วก็ที่ปิ่นเกล้าแห่งนี้ค่ะ
่ ก็มีความสุขมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับกับทาง LAZBOY นะครับ